ก่อนที่เราจะมาขึ้น patch เลข 3 ซึ่งเป็นเลขใหม่ไฉไลที่สุเมรุ ผมขออนุญาตมาทำคลิปไกด์เป็น quest โลกของนักเขียน 2 คนนี้ ซึ่งก็คือ Junkichi และ Shigeru ที่ยืนเถียงกันมาตรงนี้ตั้งแต่ patch 2.0 ยัน 2.8 เอ้ย 2.8 ไม่ 2.8 ผ่านมา 9 patch มันก็ยังยืนเถียงกันไม่เลิกว่าสรุปแล้วมันจะเขียนอะไรยังไงออกมาดี ไม่รู้จักจบจากสิ้นสักที เอาเป็นว่าก่อนอื่น ก่อนที่ผมจะมาพากย์ quest ของ quest โลก quest นี้ ซึ่งเป็น quest โลกสุดท้ายของอินาซึมะที่ผมเหลืออยู่ แล้วก็มีชื่อเสียงเมืองด้วย ชื่อ quest น่าจะชื่อ quest ว่าการสร้างเนื้อเรื่องแล้วก็มี achievement ด้วยนะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปมันน่าจะโชว์ให้เห็นว่ามีเนาะ ผมจะมาอธิบายก่อนว่าคุณจะต้องทำยังไง quest นี้ถึงจะปรากฏขึ้นมาเป็น quest โลกให้ทำครับ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วว่านักเขียนสองคนนี้ตอนแรกมันจะเป็น NPC ธรรมดาที่ยืนเถียงกันไม่รู้จักจบจากสิ้น แล้วก็ไม่ได้มี quest ให้ทำครับ แต่ว่าถ้าใครที่ปรับDaily Commission หรือ quest รายวันเป็นของเมืองอินาซึมะเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวนะอยู่อันนี้คำขอ แล้วก็เป็นอินาซึมะใช่ไหมแล้วสุ่มได้ quest ของอินาซึมะเนี่ยมันจะมีบางครั้งที่คุณอาจจะสุ่มได้ quest ของสองคนนี้ที่เขายืนเถียงกันอยู่ครับ อธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆ โดยปกติแล้ว ถ้าหากว่าคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย คุณจะได้ quest ซึ่งชื่อว่านิยายเรื่องนี้สนุกไหม อันนี้คือชื่อ quest ภาษาไทย ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันจะมีชื่อ quest ว่า This novel seem amazing ชื่อ quest อย่างนี้นะ ซึ่ง quest นี้จะเป็น quest แรกเลยที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเจอเหมือนกัน พอเรามาคุยกับนักเขียนสองคนเนี้ย ไอ้ Junkichi หรือพี่แว่นของเราอ่ะเขาจะบอกว่าเขาอ่ะอยากไปหาแรงบันดาลใจเพื่อเอามาเขียนนิยายของตัวเองให้เขียนต่อ เพราะตอนนี้เขามีปัญหาอยู่เพราะว่า Shigeru บอกว่านิยายมึงเขียนแล้วมันแบบว่าเหมือนบีบเทพมรณะ ก็คือเขียนแบบว่าเหมือนแบบไม่มีน้ำหนักอ่ะอยู่ๆตัวเอกก็มีความสามารถนู่นความสามารถนี่งอกขึ้นมาเพิ่มไปหมดพล็อตเรื่องไม่มีน้ำหนักโครงเรื่องแย่มาก ต้องปรับปรุงอีกเยอะไม่งั้นเดี๋ยวเขียนแล้วขายไม่ออกตีพิมพ์ไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่แว่นเขาก็เลยอ่ะงั้น เดี๋ยวไปหาแรงบันดาลใจกัน ซึ่งหลังจากที่เรารับ quest แล้วเนี่ย มันก็แล้วแต่วันบางทีพี่แว่นก็อาจจะขอมาหาแรงบันดาลใจตรงแถวแถวโรงตีเหล็กของอเมโนมะ ในบางทีก็อาจจะมาแถวนี้ บางทีก็อาจจะวิ่งขึ้นไปข้างบนไปแถวโรงน้ำชาโคมูเระบางทีก็อาจจะไปตรงแถวแถวไอ้ร้านขายของชำเดี๋ยวผมใช้เย่หลานวิ่งแล้วกันเพราะว่ายาเอะเขาไม่มี skill วิ่งเนาะในบางทีก็เนี่ยอาจจะมาแถวนี้ พี่แว่นบางทีอาจจะมาเนี่ยครับตรงร้านขายของชำตรงเนี้ยร้านเนี้ยบางทีก็อาจจะไปถึงนู่นเนี่ยโรงน้ำชาโคมูเระแล้วแต่ว่าเขาจะไปครับ บางทีพี่แว่นแกก็ขอไปหาแรงบันดาลใจสุ่มๆซึ่งพี่แว่นเขาจะขอไปที่ไหนอ่ะไม่สำคัญย้ำนะครับไม่สำคัญเลยมันไม่สำคัญว่าเขาจะขอไปไหนสำคัญตรงที่ว่าเมื่อเราหาแรงบันดาลใจให้กับเขาเสร็จแล้ว เรากลับมาตรงนี้เพื่อกลับมาคุยกับ Shigeru อีกครั้งแล้วรายงานสถานการณ์ เขาจะคุยกันไปคุยกันมาสรุปว่าพี่แว่น Junkichi เนี่ยคือไม่ได้เรียนรู้เชี่ยอะไรเลย คือไปหาแรงบันดาลใจมา สุดท้ายก็ลงอีหลอบเดิมก็คือใจคอจะยัดเยียดให้ตัวเอกในนิยายตัวเองเป็นอิจิโกะเจ้าชายเลือดผสมก็คือเป็นแม่งทั้งมนุษย์ยมทูตควินซี่ฮอลโล ฟูบิงเป็นแม่งทุกอย่างในคนเดียวแล้วอยู่ๆความสามารถก็งอกมาแบบไม่มีเหตุผลทำให้นิยายมีน้ำหนัก blah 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 ในเรื่องก็จะประมาณนี้ แล้ว Shigeru ก็เลยตำหนิบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นไม่ได้นะนี่มึงออกไป หาแรงบันดาลใจนี่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยเหรอเถียงกันไปเถียงกันมาสรุปสุดท้ายเขาจะหันมาถามเราว่า <coughs> เราเห็นด้วยกับใครตรงนี้สำคัญ ย้ำนะครับจังหวะที่เขาหันมาถามเราว่า เราเห็นด้วยกับใครตรงเนี้ยสำคัญเพราะว่ามันจะไม่ให้เราเลือกตอบว่าเราเห็นด้วยกับพี่แว่น Junkichi หรือพี่ตุ้ย Shigeru ซึ่งเราต้องเลือกตอบของทั้งคู่
悪くない芽が出たわ。今日は引き続きサボりましょう。
การที่ผมพูดแบบนี้แปลว่า quest เนี้ยทำไม่เสร็จในครั้งเดียวแน่นอนเพราะว่าคุณต้องเลือกตอบของทั้งคู่ อ่ะทีนี้ พอรู้ concept แล้วทีนี้ฟังต่อมันไม่ใช่แค่ตอบทั้งคู่แล้วจบครับคืองี้ ผมจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่า trigger ของ quest เนี้ยมันคือยังไงแน่แต่ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ ถ้าหากว่าในไอ้ quest นิยายเล่มนี้สนุกไหมอ่ะก็คือ quest แรกที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยถ้าเราเลือกตอบเห็นด้วยกับพี่แว่น Junkichi เนี่ยถ้าเราเลือกตอบเห็นด้วยกับพี่แว่นเนี่ย ในวันถัดๆไปถ้าคุณโชคดีหรือถ้า quest มันสุ่มได้ไม่รู้วันไหนนะเพราะว่า quest มันก็ไม่ได้การันตีว่าจะเกิดในวันถัดไปเลยมันอาจจะ rate up เพิ่มขึ้นให้โอกาสเกิดมากขึ้นหรืออาจจะ confirm เกิดหรืออาจจะไม่เกิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า quest มันสุ่มยังไงของมันแต่เอาเป็นว่า หลังจากที่เราสมมติเลือกตอบเป็นพี่แว่นไปแล้วถ้ากรณีที่เราเลือกตอบเป็นพี่แว่น Junkichi นะคือเห็นด้วยกับเขานะ ให้ดูครั้งถัดไปว่าครั้งถัดไปเนี่ย quest ของนักเขียนสองคนนี้มันขึ้นเป็น quest อะไร ถ้าหากว่ามันยังคงย้ำเป็น quest เดิมก็คือนิยายเล่มนี้สนุกไหมก็คือ quest เดิมที่ทำไปแล้วแล้วมันให้เราทำซ้ำอีกอ่ะ ให้คุณตอบพี่แว่นเหมือนเดิมไปก่อนคือตอบย้ำๆไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะมีเคสที่ผมเคยทำมาคือผมทำ quest เดิมอ่ะก็คือนิยายเล่มนี้สนุกไหมอ่ะ2ครั้งแล้วผมต้องตอบย้ำ2ครั้ง ไอ้ quest ใหม่อ่ะถึงจะโผล่ ซึ่งบางทีผมไม่รู้ว่ามัน trigger หรือสุ่มอะไรยังไงมันอาจจะสุ่มกวนประสาทก็ได้เพราะระบบเกมนี้ quest เฮี้ยนี่ quest รายวันเกมเฮี้ยนี่รู้ๆกันอยู่ว่ากวนตีน โอเค มาอธิบายให้ฟังกันต่อ สมมุติว่าถ้าหากว่ามันขึ้น quest เดิมนะย้ำอีกครั้งเนอะถ้ามันขึ้นว่านิยายเล่มนี้สนุกไหมก็ให้ทำเหมือนเดิมไปหาแรงบันดาลใจกลับมาปุ๊บคุยกันเสร็จฟังมันเถียงกันเสร็จแล้วบอก
また現れたようね。
แบบว่าถ้ารอบที่แล้วคุณตอบใครรอบนี้ก็ให้ตอบคนเดิมย้ำมันไปอีกทีนึง แล้วถ้าเกิดว่ามันมี quest ขึ้นมารอบที่ 3 รอบที่ 4 ซึ่งผมไม่รู้มันจะสุ่มซ้ำกี่ครั้งก็ให้ตอบย้ำคนเดิมไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะ spawn เป็น quest ใหม่ จนกว่าไอ้ quest มันจะไม่ขึ้นเป็น quest นิยายเล่มนี้สนุกไหมแต่ขึ้นเป็นอีก quest หนึ่งแทนเป็น quest ใหม่ ซึ่ง ถ้าหากว่าคุณเลือกตอบเห็นด้วยกับพี่แว่น มันจะขึ้นเป็น quest ใหม่ชื่อว่า นิยายเล่มนี้มีปัญหา หรือถ้าเป็น quest ชื่อภาษาอังกฤษ ถ้าหากว่าใครเล่นเกมภาษาอังกฤษมันจะชื่อ quest ว่า This novel seem
たら仕事を一気に終わらせる。
problematic นิยายเล่มนี้มีปัญหาไหม This novel seem problematic อันนี้คือกรณีที่เราตอบเห็นด้วยกับพี่แว่น ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอบครั้งเดียวก็พอ หรืออาจจะต้องตอบย้ำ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 จนกว่า quest มันจะสุ่มออกมาให้ ทีนี้ เมื่อคุณได้ quest ใหม่ขึ้นมาแล้ว ในกรณีที่เป็นเคสของพี่แว่น ก็ให้ทำ quest นั้นให้เสร็จ ก็คือไอ้นิยายเล่มนี้มีปัญหาทำของพี่แว่นให้เสร็จ จบปุ๊บอ่ะถือว่าเคลียร์ละหนึ่งคน เคลียร์พี่แว่นไปแล้ว ทีนี้ ต่อมาคุณจะต้องสุ่ม quest รายวัน แบบนี้วน loop เหมือนเดิมไปเรื่อยไอ้ quest นิยายเล่มนี้สนุกไหม มันจะกลับมาอีก
情報提供者
quest นิยายเล่มนี้หรือ This novel seem amazing เนี่ยมันจะกลับมาอีกกลับมาอีกเรื่อยๆ
また新たな提供者が現れたよ。
แต่ถ้าคุณทำของพี่แว่นไปแล้ว สมมุติว่าคุณทำของพี่แว่นก่อน คราวนี้ให้คุณมาทำของพี่ตุ้ยแทนก็คือ ตอนที่คุณมาเลือกตอบว่าเห็นด้วยกับใคร ให้คุณเลือกตอบว่าเห็นด้วยกับ Shigeru หรือพี่ตุ้ยนั่นเองก็คือให้ตอบเห็นด้วยกับคนละคนกัน และเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่า quest มันขึ้นซ้ำซ้ำซ้ำ quest เดิมเรื่อยๆ คุณก็ต้องตอบคนเดิมย้ำย้ำย้ำซ้ำไปเรื่อย จนกว่ามันจะสุ่มออกเป็น quest ใหม่ออกมา ซึ่งถ้าเป็นกรณีของพี่ตุ้ย Shigeru มันจะเป็นอีก quest หนึ่งซึ่งชื่อว่า นิยายเล่มนี้เหมือนจะเคยอ่านมาแล้ว ซึ่งชื่อ quest ภาษาอังกฤษจะชื่อว่า This novel seems familiar ก็คือนิยายเล่มนี้เคยอ่านมาแล้วนะ เหมือนจะเคยอ่านมาแล้วอันนี้คือเคสของพี่ตุ้ย
渡りより多くの身分を持った
ซึ่งพอ quest ของพี่ตุ้ยโผล่ปุ๊บเราก็ทำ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 ให้เสร็จ
作ってあげよう。
จบ จบไป ทีนี้ คุณจะทำเห็นด้วยกับพี่แว่นก่อน หรือเห็นด้วยกับพี่ตุ้ยก่อนก็ได้ เรื่องลำดับไม่สำคัญ แต่ถ้าจะทำของคนใดคนหนึ่งต้องทำให้สุดทาง คือต้องตอบคนนั้นให้สุดจนกว่า quest ใหม่ของเขาจะปรากฏ แล้วค่อยไปทำของอีกคน ไม่งั้นมันจะนับ reset ใหม่มั่วซั่วไปหมด ซึ่งอย่างที่บอกผมไม่เข้าใจ trigger การสุ่ม quest ของมัน แต่รู้แค่ว่าตอบคนเดียวย้ำๆแล้วเดี๋ยว มันจะมีโอกาสเกิด quest ใหม่มาให้เอง ทีนี้ เมื่อคุณทำ quest ใหม่ของทั้งพี่ตุ้ยและพี่แว่นก็คือ ทั้งนิยายเล่มนี้มีปัญหาและทั้ง quest นิยายเล่มนี้เหมือนจะเคยอ่านมาแล้วทำเสร็จ2 quest นี้ทั้งคู่แล้วปุ๊บ คุณจะได้ achievement ทันทีที่ทำ quest สุดท้ายเสร็จ เป็น achievement ชื่อภาษาไทยว่าความคิดเห็นของกองบรรณาธิการ Achievement นั้นจะได้จากการทำ quest ของ2คนนี้ เสร็จทั้งคู่ และหลังจากที่ achievement นั้นได้มาปุ๊บทำ quest 2คนนี้รายวันเสร็จปุ๊บ
情報担当者から知らせがあった。
ก็จะเกิดเป็น quest โลก quest นี้ขึ้นมาครับ
どうやらまた新たな変数が現れた。
ซึ่งคือ quest การสร้างเนื้อเรื่อง ผมพูดถึงตรงนี้ น่าจะไม่งงเนาะ เอาง่ายๆครับ มันคือการวน loop quest รายวันของอินาซึมะไม่จบสิ้น วน loop วน loop วน loop แล้วตอบคนเดิมจนกว่าจะได้ quest ของคนนั้น แล้วค่อยวน loop วน loop วน loop ไปตอบของอีกคน พอตอบครบทั้งคู่ quest โลกจะขึ้น อันเนี้ยสรุปแบบสั้นๆ ไม่ต้องพูดจาวกไปวนมาให้เยอะ นี่คือความกวนตีนของระบบ Daily Commission เกมนี้ครับ และใช่แม่งสุ่ม ผมพยายามสุ่ม quest นี้ทำมาตั้งแต่ patch 2และผมเพิ่งมาได้เอาตอนเนี้ย คุณก็คิดเอาแล้วกัน อ่ะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาแล้วเรามาคุยกับพี่แว่นกันดีกว่าว่าสรุปมึงจะเอายังไงกับนิยายมึงกันแน่ นี่คือโครงเรื่องที่ฉันคิดไว้แล้วในครั้งนี้น่ะ นินจาที่มีเทคนิคพิเศษย่องเข้าไปในป้อมปราการของศัตรูโดยเทคนิคพิเศษที่หลากหลายเพื่อขโมยข้อมูลที่เขาต้องการ เฮ้ยแล้วนายจะให้นินจามีเทคนิคพิเศษกี่อย่างกันเนี่ย อ้าวเรื่องนี้เหรอเรื่องนี้ต้องติดตามดูสถานการณ์สิ ก็แปลว่านายยังไม่ได้คิดไว้สินะ ไม่เป็นไรหรอกน่าถ้าเขียนโครงเรื่องแบบปิดตายไว้หมดแล้วเรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงล่ะ เอาอีกแล้วนะถ้านายไม่วางโครงเรื่องไว้เขียนไปเขียนมาก็จะเละเทะไปอีกเรื่อยนะสิ ฉันก็มีวิธีการแต่งของตัวเองน่ะเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับการเล่าเรื่อง จะให้ถูกจำกัดด้วยโครงเรื่องได้ยังไงกันน่ะ ความคิดนี้ดูไร้ความรับผิดชอบเกินไปแล้วนะนายนี่มัน นี่มึงยังเถียงกันไม่จบอีกเหรอ โอ้นักเดินทางเธอนี่เองฉันกำลังคิดโครงเรื่องนิยายธีมนินจาอยู่เล่มหนึ่งอยู่นะ แต่ Shigeru รู้สึกว่าโครงสร้างความคิดของฉันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ฉันไม่คิดว่าความคิดนายไม่ดีสักหน่อยฉันหมายความว่านายต้องยึดมั่นและตั้งค่าโครงเรื่องทั้งหมดก่อนที่จะเริ่มเขียนน่ะโครงเรื่องน่ะสำคัญนะในการเขียน เรื่องราวเรื่องนึงขึ้นมาน่ะ ไม่ได้ไม่ได้สิฉันจะไม่เขียนโครงสร้างไว้ก่อนเด็ดขาดถ้าวางโครงเรื่องไว้ก่อนคิดในเรื่องแบบนั้นมันจะแข็งทื่อเกินไปน่ะ เนื้อเรื่องคือสิ่งสำคัญที่สุดในนิยายทุกอย่างในนิยายต้องรองรับเนื้อเรื่องโครงเรื่องเองก็ด้วยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยตรรกะมึงป่วยมากเลยสำหรับนักเขียนนะกูจะบอกให้เฮ้ยกูเรียนวรรณกรรมมานะเว้ยฮัลโหลไอ้เหี้ย Junkichi มึงคิดอย่างนี้กูจะตบให้นะ นายนี่มันใช่ใช่แม่ง มาพี่ตุ้ยลุมกระทืบแม่งทันทีตบแม่งให้ตาสว่างเลย นักเขียนนิยายคิดงี้ได้ไงเนี่ย ฉัน ไม่ต้องเถียงกันละ ช่างเถอะยังไงนายก็คงไม่เชื่อ ไม่ว่านายจะพูดยังไงฉันก็มีวันเปลี่ยนหลักการการสร้างสรรค์ผลงานของฉันหรอก จริงๆเลย นักเดินทางในเมื่อเป็นแบบนี้เธอช่วยฉันตัดสินอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหมล่ะ จะให้กูอ่านนิยายตรงนี้เหรอ เธอแค่ต้องฟัง Junkichi พูดคุยเกี่ยวกับโครงสร้างความคิดล่าสุดของเขาน่ะ ลองคิดดูว่านินจาที่เขาเขียนไว้ จะควรจะแสดงออกมายังไงตามวิจารณญาณของเธอ แบบนี้ Junkichi ก็จะเห็นผลที่ตามมาของการเริ่มเขียนในเรื่องโดยไม่เขียนโครงเรื่องไว้ให้ดีแล้วล่ะ แบบนั้นก็ดีเหมือนกันนักเดินทางงั้นก็รบกวนเธอแล้วล่ะนะ เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องให้เธอฟังแล้วเธอก็ทำตามที่คิดเลยนะ แล้วให้เจ้า Shigeru ดูซะว่าการที่เรื่องเล่าไม่ผูกมัดกับโครงเรื่องเนี่ยมันสนุกแค่ไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูจะโบกให้ มึงเล่ามาเลยเดี๋ยวกูจะฟังให้จบแล้วเดี๋ยวกูจะเทศนามึงให้เองว่านักเขียนเขาควรจะมีอะไร ในการสร้างเนื้อเรื่องแต่ละเรื่อง นายนี่มัน ฉัน เริ่มมา งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะเดินทาง เนื้อเรื่องที่อยากเขียนคือนินจาแอบเข้าไปในป้อมปราการของศัตรูเพียงลำพังเพื่อเตรียมที่จะขโมยข้อมูลสำคัญน่ะ เฮ้นักเดินทางเธอพร้อมที่จะแสดงเป็นนินจาหรือยังล่ะ นินจาคนนี้เตรียมการทุกอย่างและแอบเข้าไปในป้อมปราการอย่างเงียบๆอ้าวเดี๋ยวนะโหลด หือ โหลดอะไรนี่ โหลดอ้าวกูลงดันเฉย อ้าวอยู่ๆกูก็เข้ามาอยู่ในนิยาย นินจาท่านนี้ดูระมัดระวังตัวมากเลยละก่อนที่เขาจะทำการอะไรเขาจะตรวจสอบดูรอบๆก่อนน่ะ กำลังหาหีบละสิ Break the fourth wall กูรู้นะว่ามึงหาหีบอยู่อะถ้าผมอ่านไม่ทันขออภัยนะเพราะ dialogue มันขึ้นเร็วครับอย่างที่บอกคือเกมนี้ผมพยายามตำหนิหลายทีแล้วไอ้เรื่อง dialogue ใต้จอเวลามันขึ้นนะผมอยากให้มันขึ้นนานกว่านี้นิดเมื่อเข้ามาในป้อมปราการนินจาก็เตรียมตัวล่วงหน้าอย่างที่วางแผนไว้เขาแน่ใจว่าข้อมูลถูกซ่อนเอาไว้ในไหนก็ไม่รู้อ่านไม่ทันแล้ว ดูเหมือนว่าพื้นบริเวณนี้ทุบทิ้งได้ ก็รู้เอ้ย รู้อยู่แล้วล่ะนะ อ่ะมา นินจาพบศัตรูที่เฝ้าอยู่ข้างหน้าเขาบางทีอาจจะเป็นเพราะการทำลายแผ่นไม้ที่ทำให้ศัตรูรู้ตัว คือใครอยากอ่านบทของพี่แว่น Junkichi เขาอ่ะผมรบกวนไปพอสอ่านกันเองนะเพราะว่าต่อให้ผมจะเป็นยังเหล็กแรปโย่ยังไงแค่ไหนผมก็อ่านไม่ทันจริงๆอ่ะคือมันอ่านอ่ะถ้าเอาแค่อ่านกว่าสายตาอ่านในใจเฉยๆมันทันครับแต่ถ้าให้อ่านออกเสียงภาคไปด้วยอ่ะไม่ทัน เพราะว่ามันขึ้นมาเร็วมากไม่กี่วินาทีเองขออภัยครับ เดี๋ยวขึ้น เอ้ยชิบหายแล้วไง มัน ดันมึงเนี่ยนอกจากจะบั๊กนอกจากจะเขียนนิยายวุ่นวายแล้วยังสร้างปัญหาให้กูอีกนะเนี่ย ผมออกแล้วเข้ามาใหม่ได้ไหมอ่ะ โอเคออกได้ละ ดีนะเกมนี้เวลาบั๊กสตั๊กแล้วมันพยายามไหลตัวเองออกมาให้อ่ะไม่งั้น ติดเมื่อไม่สามารถหลบเลี่ยงได้การเอาชนะศัตรูก็ถือเป็นทางเลือกอย่างหนึ่ง เป็นอีกห้องหนึ่งที่ดูเหมือนปิดสนิทแต่นินจารู้ดีว่ามีกระดานไม้บอบบางอยู่ที่สามารถพังทลายลงได้อ่าฮ่าพักอย่างน้อยก็ไม่กลับไปมือเปล่าไม่พูดไม่ได้เลยว่าทักษะการค้นหาของคุณนั้นช่างเหมือนกับ อะไรว่าอ่านไม่ทัน พ่อง
痛がっちゃいないわ。
ท่านคิดจะทำอะไรที่นี่อีก ถ้างั้นเขียนว่าเพื่อความปลอดภัยหรือว่านินจาท่านนี้นอกจากจะได้ข้อมูลแล้วยังอยากได้ประโยชน์อื่นๆอีกตัวละครตรงนี้ยังไม่ได้วางไว้น่ะยังไม่มีส่วนนี้ ดีละกูวิ่งนอกบทเยอะๆให้มันพูดเยอะๆดีกว่าดูดิว่าถ้าผมวิ่งออกนอกลู่นอกทางแล้วมันจะบ่นอะไรบ้าง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะวิ่งออกนอกทางเยอะๆเลย มันจะได้พูด ไม่รู้เรื่องแล้วพูดมันก็เร็วเลย เกือบโดดออกไม่ได้ อ่ะโอเคให้พังพื้นใช่ไหม อ่ะพังก็พัง เชื่อมดากอนสไตล์ไม่ได้วะ นั่งนะ อ๋อบันได นี่ไงเอาบันไดปีนขึ้นมาก่อน ในห้องถัดไปดูเหมือนจะมีหีบสมบัติมากมายแต่นินจาไม่ขยับเขยื้อนนินจาท่านนี้ดูเป็นมืออาชีพมาก ไม่มีอะไรอยู่ในหีบสมบัตินั่นเลยจริงๆนะท่านแค่ทำตามโครงเรื่องของฉันก็พอฉันบอกว่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้นฉันยังไม่ได้คิดเอาไว้เลยนะตอนนี้ในสุดนินจาก็ตัดสินใจออกจากห้อง ไม่รู้อะเปิดไปก่อนอะกูจะเปิดอะมึงจะทำไมอะ กูเห็นหีบแล้วกูอดเปิดไม่ได้อะ ก็กูจะเปิดอะ โอเค ดันนี้จริงๆเหมือน layout มันจะเป็น layout ที่เคยใช้แล้วนะ เปิดใช้งานกลไก พื้นมันพังได้แหละแต่ผมอยากขึ้นข้างบน ที่นี่คือสถานที่ที่ข้อมูลชิ้นนั้นอยู่นินจาตัดสินใจไปลองดูที่ข้างต้นไม้ นินจารู้สึกว่าบางทีรอบๆนี้อาจจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครร่วงรู้ แต่ว่าที่นี่ไม่มีอะไรเลยจริงๆ น่าจะเป็นต้นไม้ปลอมต้นนั้นแล้วล่ะนินจาเริ่มทำการสำรวจอย่างละเอียดแล้ว นินจาได้รับข้อมูลสำเร็จแล้วตอนนี้เขากลับไปรายงานตัวได้แล้วล่ะ ฉันขอตัดสินใจแป๊บนะทำไมในหีบถึงไม่มีอะไรเลยล่ะฉันยังไม่ได้คิดเอาไว้เลยอีกแป๊บก็ต้องเอาไล่พื้นพังตะเกีย เดี๋ยวไล่พื้นพังตะเกีย ตะกี้มันพังพื้นได้ถ้าพังพื้นได้เป็นไง อ้าว
今回は大物が釣れたよ。
かかれ。
อ๋อ กูดันไปเจอข้อมูลข้างบนก่อน แล้วไม่ลงมานี่
律令直、
เอ้า งี้ก็ไม่ได้อ่านบทพูดมันนะเด็
律令。結束せよ。それ。
กะจะดูซะหน่อยว่า
痛がっちゃいないの。
อ้าวแล้วผมมาปิดหลังจากฆ่าโรนินแล้วดีเว้ย เอ้าคือมันให้พังพื้นแต่ว่าไอ้ทางที่เราพังพื้นลงมามันไม่ใช่ เป้าหมายสุดท้าย คือเราดันขึ้นไปเจอข้อมูลก่อน ก็เลยกลายว่าไม่มีโอกาสได้ลงมาตรงนี้แล้วเก็บไดล็อก อ้าวแล้วกัน โธ่เอ้ย ใครจะไปรู้อ่ะ ผมมันเป็นสายชอบวิ่งนอกลู่นอกทางซะด้วย ผมก็ดันวิ่งออกไปก่อน ผมก็นึกว่าข้างบนมันคือแบบว่าทางอื่นน่ะ แต่ว่ามันดันเป็นทางจบซะงั้น เอาแล้วห้องนี้ทำไว้ทำไมอ่ะ นินจาเช็คกล่องใส่ข้อมูลในมืออีกครั้ง แล้วตอนนี้เขาพร้อมจะไปจากที่นี่แล้วล่ะ ใช่ พร้อมแล้วแต่กูยังไม่ไป
捕まえた。
ทำไมฉันถึงเขียนให้นินจาต่อสู้เก่งขนาดนี้นะ นินจาเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้สำเร็จ นินจาไปรอบศัตรูที่เขาเอาชนะได้ เขาคิดว่าเขาควรจะ ออกไปจากที่นี่แล้วจริงๆใช่ไหม อ๋อ คือถ้าหากว่าผมจัดการกับศัตรูทุกตัวครบนี่ก็คือมันจะขึ้น dialogue เพิ่มให้ด้วย ว่าผมกวาดล้าง dungeon ใช่ไหม โอเค โอเค ไม่มีหีบใช่ไหม ไม่มีก็ไม่มีออกไป
急がなくてもいいのよ。
ไม่มีนะ น่าจะไม่มีแล้วล่ะ อ้าว การสร้างเนื้อเรื่อง ดูเหมือนว่า Junkichi จะมีปัญหากับการงานเขียนของอ้าว อ๋อต้องคุย คุยสิ เอาละ เนื้อเรื่องจบลงเท่านี้แล้วล่ะ ฉันไม่เคยเหนื่อยถึงขั้นนี้มาก่อนเลยนะ เรื่องราวมันซับซ้อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่คือการที่นายไม่ได้กำหนดโครงเรื่องไว้ล่วงหน้า ไม่มีการผูกโครงเรื่องไว้ องค์ประกอบทั้งหมดในเรื่องจะชนกันยุ่งเหยิงไปหมด ในสถานการณ์แบบนี้ นายจะควบคุมเรื่องราวไม่ได้เลย และไม่ว่าคุณจะเขียนเนื้อเรื่องอะไร เรื่องราวก็จะจบลงแบบครึ่งกลางๆแบบนี้แหละ เฮ้ย ฉันไม่มีแรงจะเถียงแล้วล่ะ นักเดินทาง ขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่ช่วยตัดสินให้น่ะ ฉันคิดว่าฉันได้อะไรมากมายเลยล่ะ จากการตัดสินในครั้งนี้ ช่วยรับของแทนคำขอบคุณ ช่วยรับของสมน้ำหน้าคุณพวกนี้ไปด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะกลับไปเขียนนิยายต่อแล้วล่ะ สมน้ำหน้าที่มึง มานั่งติดพันกับ quest รายวันอินาซึมะตั้ง9 patch แค่เพื่อ quest ของพวกกู2คนน่ะ สมน้ำหน้ามึง โครงเรื่องหรือเนื้อเรื่อง เฮ้ย เรื่องไหนมันสำคัญกว่ากันกันแน่นะ จบ อย่างน้อยก็มีตอนจบ นี่ไง achievement ขึ้นแล้ว โอ้ย จบ สักที หมดสิ้นทุกสิ่งอย่างกับเมืองเมืองนี้ ทั้ง quest event สำรวจต่างๆ เก็บหีบทุกใบทุกเกาะ ตั้งแต่เกาะนารุคามิ ไล่ไปยันเกาะซึรุมิ เก็บหีบครบทุกใบ หมดครบถ้วน quest ลง quest โลกทำเสร็จหมด ได้เวลาไปสุเมรุอย่างไม่มีห่วงสักที แต่ว่าก่อนที่เราจะปิดคลิปก็ต้องไม่ลืมที่จะกลับมาที่บ้านเมียตาของเราอายากะสุดน่ารัก และคุยกับพี่แว่นเพื่อรายงานสถานการณ์ว่าเราได้ทำ quest โลก quest สุดท้ายที่เราคาใจมาอย่างยาวนานของอินาซึมะ ซึ่งก็คือ quest การสร้างเนื้อเรื่องเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว 45/45 นะครับผม โอเค หายคาใจกับประเทศเชี่ยนี่สักที เฮ้ย คือไอตอนทำ quest โลกไม่ลำบากหรอก มันลำบากตอนสุ่มไอ quest รายวันเพื่อให้ได้ตามเงื่อนไขนี่แหละ ตรงนั้นน่ะคือเชี่ยมากเลยครับ คือผมสุ่มตั้งแต่ patch 2จริงๆนะ ผมสุ่มตั้งแต่ 2.0 ไล่มายัน 2.8 อ่ะ เพิ่งมาเสร็จเอาวันเนี้ย 1 วันก่อนขึ้นสุเมรุอ่ะ นั่นแหละ ผมถึงบอกไงว่าผมไม่ชอบไอ้ระบบสุ่ม quest ของเกมนี้เลย คือมันดันใส่ achievement มาแล้วผมเป็นสายแบบ collection ไง ผมอยากทำ achievement ให้มันแบบเสร็จสมบูรณ์ครบถ้วนไง เป็นสายเก็บร้อยนั่นแหละ ก็นะ achievement ก็คืออันนี้ครับ สิ่งมหัศจรรย์บนโลก อย่างน้อยก็มีตอนจบ ฟัง Junkichi เล่าถึงพล็อตเรื่องของเขาจนจบ ก็ตามนั้นนะครับผมสำหรับคลิป quest โลก quest สุดท้ายของอินาซึมะ quest การสร้างเนื้อเรื่องของนักเขียนที่แม่งยืนเถียงกันมาตั้งแต่ patch 2.0 ยัน 2.8 และก็คงจะยืนเถียงกันอย่างนั้นตลอดไป ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครที่จะตั้งใจมาดูหรือหลงมาดูโดยไม่ตั้งใจก็ตาม เพราะว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันนำพาให้เรามาเจอกันนะครับผม ถ้าว่าดูแล้วชอบและถูกใจดูแล้วเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อการทำ quest ของคุณ หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อการเก็บ achievement แบบว่าบางคนอาจจะเพิ่งรู้ว่า เอ้ย ไอ้นักเขียน2คนนี้มันมี achievement นะ หรือว่าเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าไอ้ quest การสร้างเนื้อเรื่องที่แท้มันเป็น quest โลกที่ต้องทำต่อจาก quest รายวันของนักเขียน2คนนี้แล้วต้องทำแบบนี้เองนะ อะไรอย่างเงี้ยนะผมถ้าว่านั่นแหละได้ประโยชน์ไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้channel ผมก็ได้นะผมขอบคุณมากครับ
悪くない目が出たわ。今日も引き続き。